สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับผม ชาติล้านเหรียญ Law coin garden นะครับ วันนี้มีเหรียญมาให้ชมอีกหนึ่งเหรียญครับ นะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ ที่ระลึกนะครับ Welcome Freshie นะครับ RCU 97 นะครับ 13 ถึง 23 นะครับ ปี 2014 ครับผม ที่ไหนเอ่ย นี่ครับผม Resident of จุฬาลงกรณ์นะครับผม University ครับผม RCU นะครับ รุ่น 97 นะครับ เป็นโลหะนะครับผม โลหะชุบสีเงินครับ นี่ครับ เหรียญประมาณเกือบ 6 เซนได้นะครับผม น่าจะประมาณ 6 เซนนะครับ ตัวนี้น่าจะประมาณ 6 เซนครับ เป็นเหรียญสายสถาบันนะครับ ท่านใดเป็นศิษย์เก่า หรือรุ่นนี้อยากจะได้ไว้ครอบครองครับ สนใจทักมาได้ครับผม ขอบคุณทุกการติดตามครับผม ชาติล้านเหรียญ Law coin garden ขอบคุณครับ